ครับมาวันนี้ พบกับ AB Camping นี่เราจะมา รีวิว ตัวเสา A ที่ใช้กับทั้งตัว Vida ก็ได้ หรือทั้งกับของโนดิสหรือเต็นท์อื่นๆได้ เราจะตอนนี้มารีวิวกันที่สองตัวตัวนี้อันหนึ่ง ก็ เป็นตัวนี้ตัวหนึ่งที่เราใช้กันมา ซึ่งเป็น DIY จากไม้วัสดุเศษวัสดุง่ายๆ โดยไม่ต้องซื้อแพง ตามเสา A ของแบรนด์ ต่างๆ หรือที่เขาขายกัน ในเว็บก็ค่อนข้างที่จะแพง ลักษณะการใช้งานก็จะประมาณนี้ อันนี้ส่วนของตัวนี้ ตัวนี้ก็จะห้อยตะเกียงได้ด้วย หรือจะห้อยโคมไฟหรือห้อยเสื้อผ้า นาฬิกาได้หมด <coughs> อันนี้ ส่วนตัวนี้
เข้ามาใกล้ๆ
ก็ ใช้ได้เหมือนกัน ก็จะเป็นตัวนี้ ง่ายๆที่ หลายๆคนสามารถทำได้ ไม่ต้องเปลืองตังค์แค่นี้มีแค่เสาแล้วก็ไม้
เสาเป็นเสาของอะไร
เสานี้ ใช้เป็นของเสา Vida ก็ได้ แต่ตอนนี้เราใช้เป็นของ Vida จะใช้เป็นของ เค ทู หรือแบรนด์อื่นได้หมด อยู่ที่เราเลือกใช้อยู่ที่ความแข็งแรงของแต่ละเต็นท์แต่ละแบรนด์ ที่เราชอบ อ่าฮะ อ่ะโอเค เรามาดู การใส่ข้างในกัน แต่ผมวันนี้ผมจะใช้ตัวนี้ อ่า อันนี้ผมทำตัวนี้มามาเพิ่ม ก่อนอันนี้ผมใช้ตัวนี้หลายทริปแล้ว อ่าใช้ได้ดีครับ ถูก โอเคครับ ครับ นี่คือลักษณะการติดตั้ง การใช้งาน ของตัวเนี้ย ตรงนี้ เราสามารถที่จะ ไว้ห้อยตะเกียง ให้แสงสว่างในเต็นท์ ก็ตอนนี้ ลักษณะการ ใช้งาน เสา ตัวนี้เป็นเสาสิบท่อน เราก็จะติดไฟที่สามท่อนก่อนเหลือสองอ่าสองฝั่ง ท่อน สุดท้ายเหลือสองฝั่ง ค่อยๆเอาใส่ทีละฝั่ง แล้วก็ตัวเสาเนี่ยของ เต็นท์แต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์ก็ไม่เท่ากัน ก็ ให้วัด ขนาดเท่าเท่าที่ใช้ใช้จริงอ่ะมีบวกลบนิดหน่อย แต่ไม่ให้เต็ง ตึงมากแล้วค่อยเอา ไปที่ดึง ล้างเชือกข้างๆให้ช่วยตึงได้ทีครับ ใช่ใช่ เราก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้เราค่อยไปตึง เชือก ตีนเต็นท์อีกทีนึง ให้ทรงเอที่สวยงาม ตรงนี้ของเรา มันจะได้สัดส่วนพอดี ตรงนี้ ห้อยตะเกียงใช้งาน ลองเอาไป DIY กันครับ ไม่มีใครถูกใครผิดลองใช้แล้วก็ปรับใช้ไปเรื่อยๆก็ใช้งานได้ ได้ดีครับได้ดีโอเคครับ กางเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ แบบตัวเนี้ย เพื่อนๆสามารถที่จะล็อกอยู่ได้เลยนะ แน่น ใช้งานแข็งแรง บางครั้งก็ ค่าใช้จ่ายเราเอาไปใช้ตัวซื้ออุปกรณ์ตัวอื่น ตัวนี้ตัวไหนหรืออย่างตัวนี้ที่ DIY ได้แล้วก็ใช้ DIY หรือใครที่จะสะดวกซื้อก็ซื้อได้ครับ สำหรับคนที่ทุนน้อย ก็สามารถที่จะทำใช้ ครับไม่ผิดไม่ถูกประมาณนี้ครับ เราจะได้พื้นที่เสาพื้นที่ในเต็นท์ เพิ่มขึ้นมา อย่างกว้างนะครับ มาดูข้างใน ตรงนี้ ที่นอนห้าฟุตแล้วก็วางได้สบาย ครับ ครับอีกเทคนิคหนึ่งที่ใครหลายๆคน กางเต็นท์ ออกมาแล้วไม่สวย ดึงให้ตึงครับดึงให้ตึงตึงๆมันจะได้ออกมาสวยๆตัวเต็นท์ทุกตัว เป็นยี่ห้ออะไรแบรนด์อะไร ไม่ตึงไม่สวยครับ เอาให้ตึง